สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์สั้น ๆ ที่จะชวนคุณมาหยุดใจให้สงบกันสักครู่ เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าในหัวมีเรื่องวิ่งวนเต็มไปหมด ทั้งเรื่องงานที่ต้องรีบส่ง เรื่องส่วนตัวที่ยังค้างคา จนรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่มีสมาธิ วันนี้เราจะใช้เวลาแค่ 5 นาที เพื่อชาร์จพลังใจให้กลับมาสงบอีกครั้ง ด้วยเทคนิคง่าย ๆ ที่คุณทำได้ทุกที่ ไม่ว่าจะอยู่ที่โต๊ะทำงาน บนรถไฟฟ้า หรือแม้แต่ตอนยืนรอคิวซื้อกาแฟครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย นาทีที่ 1 การเตรียมตัว ก่อนอื่น หาท่าทางที่สบายที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้ จะนั่งบนเก้าอี้ หลังตรงแต่ไม่เกร็ง หรือจะยืนพิงกำแพงก็ได้ครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการหลับตาถ้าคุณอยู่ในที่สาธารณะ แค่ลองทอดสายตาลงต่ำ มองไปยังจุดใดจุดหนึ่งบนพื้นแบบสบายๆ ปล่อยแขนและหัวไหล่ให้ผ่อนคลาย นาทีที่ 2 โฟกัสที่ลมหายใจ ตอนนี้ลองย้ายความสนใจทั้งหมดมาอยู่ที่ลมหายใจของคุณเองครับ ไม่ต้องพยายามควบคุม ไม่ต้องหายใจให้ลึกหรือช้าเป็นพิเศษ แค่รับรู้ตามธรรมชาติ หายใจเข้า รู้สึกถึงลมที่ค่อยๆผ่านเข้ามาทางปลายจมูก หายใจออก รู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆที่ผ่านออกไป ลองอยู่กับความรู้สึกนี้สักครู่ แค่สังเกต หายใจเข้า และหายใจออก นาทีที่ 3 สำรวจร่างกาย จากลมหายใจ ให้คุณค่อยๆย้ายความรู้สึกไปที่ร่างกายส่วนอื่นๆ อย่างแผ่วเบา เริ่มจากฝ่าเท้า รับรู้ถึงน้ำหนักที่กดลงบนพื้น ค่อยๆเลื่อนความรู้สึกขึ้นมาที่ขา ลำตัว แขนทั้งสองข้าง และสุดท้ายคือบริเวณบ่าและหัวไหล่ จุดที่เรามักจะสะสมความตึงเครียดไว้โดยไม่รู้ตัว หากคุณเจอความตึงตรงส่วนไหน ลองหายใจออกยาวๆ แล้วจินตนาการว่าความตึงนั้นค่อยๆคลายออกไปได้เลยครับ นาทีที่ 4 การสังเกตความคิด เป็นเรื่องธรรมดามากครับ ที่ระหว่างนี้จะมีความคิดต่างๆ แวบเข้ามาในหัว เดี๋ยวต้องไปประชุม เย็นนี้กินอะไรดี หน้าที่ของเราคือไม่ใช่การห้ามความคิดครับ แต่คือการเป็นแค่ผู้สังเกต เมื่อรู้ตัวว่ากำลังคิด แค่รับรู้เบาๆในใจว่า อ๋อ กำลังคิดอยู่ แล้วไม่ต้องตัดสินอะไรทั้งนั้น จากนั้นค่อยๆดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งอย่างนุ่มนวล เหมือนเรานั่งมองก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า ความคิดก็เช่นกันครับ มันแค่ผ่านมา แล้วก็ผ่านไป นาทีที่ 5 กลับสู่ปัจจุบัน เอาล่ะครับ ในนาทีสุดท้ายนี้ ให้เราค่อยๆนำความรู้สึกกลับมาสู่สิ่งรอบตัว ลองฟังเสียงที่อยู่ไกลออกไป แล้วค่อยๆ ไล่เข้ามาจนถึงเสียงที่อยู่ใกล้ตัวคุณที่สุด รับรู้ถึงอุณหภูมิของอากาศที่สัมผัสผิว รู้สึกถึงสัมผัสของเสื้อผ้าหรือเก้าอี้ที่คุณกำลังนั่งอยู่ จากนั้น ลองหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่ง และผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ เมื่อพร้อมแล้ว ค่อยๆ ขยับร่างกายเล็กน้อย แล้วกลับมาทำกิจกรรมของคุณต่อไปได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการพักใจ 5 นาทีของเรา เห็นไหมครับว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลามากมายหรือสถานที่พิเศษอะไรเลย แค่ 5 นาทีสั้นๆ ก็สามารถช่วยให้ใจที่วุ่นวาย กลับมาสงบและมีสมาธิมากขึ้นได้ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ระหว่างวันดูนะครับ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าหัวตื้อๆ คิดอะไรไม่ออก ลองหยุดพักสัก 5 นาที แล้วคุณจะพบว่าพลังใจดีๆ อยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียวเองครับ และพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้า สวัสดีครับ